ไปเที่ยวกัน นี่อาจจะไม่เห็นโฉมหน้าแล้วก็ ทะดาม
ทาดาน
ไปไหนกันนะคุณ
หมุย
ฮะหมุยคืออะไร
เป็นคำใบ้เป็นคำใบ้
หมุย
หมุย
กิ๊กเก่าเราก็ไม่ได้ชื่อหมุยนี่หว่า อ๋อสมุย เดี๋ยวตายไปลุย
มีสามีดีก็ดีอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าเช็คอินให้ภรรยาเรียบร้อยเลย
ก็ช่วงนี้ภรรยาติดรายการสดนี่ครับ
ใช่ค่ะจะยุ่งนิดนึงแซ่บพลาซ่าค่ะ
รายการอะไรนะคะ โอ้โหนี่แบบปล่อยแบบว่าขออีกทีนึงสองสาม
ปล่อยได้เลยค่ะ แซ่บพลาซ่า
แล้วยังอยู่ตามด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยขออีกทีนึง
พอแล้วพอแล้ว
เอาไกลๆหน่อยหนึ่งสองสาม
แซ่บพลาซ่าค่ะ
ออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงพูดต่อเลย
ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ บ่ายโมง 45 นะคะ ฝากดูด้วยนะคะทุกคนรายการสดนะคะทางช่อง
โอเค
3 กด 33 เลยค่ะ
ไอ้ยาเอ้ยลืม record อีกทีได้ไหม
เข้าทางไหนอะ
ลืม record อีกทีได้ไหม
ตลกละ
และนี่คือหาดเฉวงครับ Armadillo Present อ๋อบริษัทอาร์มเองครับรับผลิตรายการทั่วประเทศนะครับอ่ะวันนี้เราก็จะพามาที่ศาลาสมุยครับที่หาดเฉวงนะฮะมาดูห้องด้านใน Ocean Front Garden Pool Suite กันก่อนดีกว่าส่วนการออกแบบเขาก็จัดมาเป็นห้องตรงๆโล่งๆนะครับคือที่นอนเนี่ยอยู่ติดกับกระจกทางเข้าเลยถ้าเปิดม่านแล้วก็โอ้โหตอนเช้าๆเห็นทะเลเลยละครับแต่อย่าลืมว่าเราเห็นเขาเขาก็เห็นเรานะครับก็ต้องระวังคนภายนอกมองเข้ามากันด้วยส่วนด้านในก็จะมีการจัดเป็นโซนนะครับโซนเคาน์เตอร์บาร์ส่วนของตัวซิงค์ล้างนงล้างหน้าโซนแต่งตัวก็จะมีส่วนม่านกั้นเอาไว้มีห้องน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะครับส่วนด้านหลังครับอ๋ออันนี้ละไฮไลท์เลยคือมีความเป็นส่วนตัวส่วนตัวของอ่างจากุชชี่เล็กๆแล้วก็รวมถึงเบาะที่นั่งกลมๆดูแบบมันสะท้อนกลมกับกลมเลยแล้วก็โค้งสวยๆครับที่กั้นระหว่างตัวห้องแล้วก็สระว่ายน้ำเก๋ๆเอาไว้แช่น้ำเล่นได้นะครับ ตื่นเช้ามาก็มารับประทานอาหารเช้าริมทะเลกันหน่อยดีกว่าครับดูวิวสิครับเนี่ย อลังการงานสร้างคุ้มสุดคุ้มจริงๆเลยนะครับหาดเฉวงนี่มันสวยแล้วก็ใสจริงๆอาหารก็เลือกได้เลยครับเป็นแบบ à la carte เขาให้เลือกนะครับ2เมนูหลักๆด้วยกันส่วนอันเนี้ยเลือกไม่ได้แล้วคือเป็นสามีภรรยาไปเรียบร้อยแล้วโอ้ย
ที่นี่เราถึงแล้วนะคะ วัดน้ำตกหินลาดที่นี่เข้ามาก็จะแบบเหมือนแบบอยู่ในป่านิดนึง น่าจะเป็นอารมณ์วัดป่า แล้วก็ แบบเย็นๆ ต้นไม้ใหญ่เยอะๆ
ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่บางคนมาสมุยก็จะมีวัดเช่นวัดพระใหญ่
อืม
ใช่ไหมครับ พอดีเราเคยไปมาแล้ว คราวนี้ก็เลยลองมาวัดที่นอกแบบนอกแผนที่เลยอ่ะ
อ่า
ก็คือวัดน้ำตกหินลาด นะครับ เพื่อที่จะไปดูส่วนของตัวน้ำตกแล้วก็ เห็นว่ามีพระปางที่มีนาคปกด้วย
อ๋อพระประจำวันเกิดของฝนเลย
ก็เลยจะ พาไปจริงหรือเปล่า
ค่ะ
บังเอิญงั้นเลยเหรอ โหเนี่ยเหมือนสามีเลือกให้
อุ๊ย มีหมาด้วย
<laughs> ฮะหมายถึง
หมาอยู่บนน้ำตก
อ๋อ นึกว่าหมาอยู่นี่ตกใจเลย
โอ้
ไปลองมาเที่ยวชมบรรยากาศดูนะครับ
เขาทำทางไว้ให้เดินโดยเฉพาะเลยตรงนี้นะคะเราก็ถึงจุดหนึ่งจุดนะคะคือเป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์
ว้าวสวยจังเลย ขอพรให้รักสามีมากๆใช่ไหมครับเอ้ย
ให้สามีรักหนูมากๆ
อ๋อเออใช่มันต้องขอให้คนอื่นนี่ ถึง ส่วนใครมาวัดน้ำตกหินลาดแล้วก็เลือกเส้นทางให้ดีนะครับเพราะว่า Google เดี๋ยวจะพามา2เส้นทางคือเส้นหน้าวัดแล้วก็เส้นหลังวัดขึ้นถูกก็จะขับง่ายซะหน่อยครับจากนั้นก็พาคุณไปชมวิวกันต่อสมุยเนี่ยเขามีจุดชมวิวด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
Giant อะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหวิว
สมิธ
ไม่ใช่ Giant Summit โอ้ยวิวสวยมาก
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเสบียงเลนะครับเป็น
รอเดี๋ยวสิให้มันกล้องลงมาก่อนค่อยๆ1 2
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเสบียงเลนะครับ เป็นร้านอาหารทะเล เป็นร้านเรียกว่าร้านท้องถิ่น บนเกาะสมุย ใครมากิน เอ้ย ใครมาสมุยก็คือเหมือนแบบ ต้องมากินร้านนี้แหละ เพราะว่าผมเองก็เคยมากินร้านนี้เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับผม ก็การันตีว่าร้านนี้อร่อยจริง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมนูที่เนี่ยที่เราจะสั่งกันเป็นเมนูอะไร แต่บรรยากาศเนี่ย ที่เด็ดคือบรรยากาศด้วย อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่บรรยากาศดีนะครับ ก็เป็นร้านติดทะเลเลย หาดตรงนี้เรียกว่าหาดละไม ก็คือเป็นจุดท่องเที่ยว บนเกาะสมุยอีกเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าครบเลยทั้งเรื่องอาหารนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบรรยากาศด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารเลยครับ
จริงๆแล้วทริปเนี่ยอามไปมานานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัดต่อมาให้ดูกันสักทีช่วงวันหยุดปีใหม่แบบนี้ก็เลยถือโอกาสนำภาพสวยๆแบบนี้มาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับปีใหม่นี้บอกเลยว่าอาร์มเป็นคนหนึ่งครับที่จะอยู่บ้านหยุดตัวเองหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแต่ถ้าหากว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปใครมีพลังพอที่จะช่วยกันในการท่องเที่ยวเมืองไทยด้วยกันได้ไปช่วยกันนะครับการท่องเที่ยวจังหวัดต่างๆเขารอพวกเรากันอยู่ครับ ส่วนเรื่องของกินนี่ก็รออยู่เหมือนกันครับบอกเลยว่าเมนูต่างๆนั้นน่ากินมาก แวะร้านไหนอร่อยมันทุกร้านจริงๆดูอย่างแกงเหลืองนี่สิครับโอ้โหปลาเป็นปลาแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูครับไม่ว่าเป็นข้าวผัดเอยอส่วนเอยกุ้งนะฮะรวมไปถึงทอดมันโอ้ยอร่อยจริงๆอ่ะอันนี้คืออะไรเหรอครับอันนี้คือตักบริการเมียแต่เมียบอกว่าชิ้นใหญ่ไปเอาเล็กๆหน่อยก็เลยตักกินเองเลยก็แล้วกัน
กั้ง แล้วก็ส้มตำเอาวาง
ส้มตำปูม้า
เฮ้ยขอโทษครับ
ได้เลยจ้า
ตรงนี้ได้ไหม
ผมสละสิทธิ์ไม่กินกั้งนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะอะไรครับ เพราะว่า
ไม่กินอยู่แล้วตั้งแต่แรก เคยเห็นกั้งทราย
เคยไปนั่งอยู่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วมันมีกั้งอ่ะว่ายในตู้ปลาเต็มหมดเลยก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามีสักอย่างในชีวิตที่เราไม่กินบ้างก็คงจะไม่เป็นไรมั้ง ก็เลยเลือกที่จะ
ฆ่ากั้งทุกตัวที่เห็น
ไม่นอกใจ
ไม่ได้สาระอะไรเลยแต่แก
มะนาวไม่มีน้ำได้ปะ
ดึงดราม่าทำไมก็ไม่รู้อะ งงไปหมดแล้วเนี่ย
เอาไม่นอกใจไม่ดีเหรอ
แล้วไม่ได้พูดตามที่ฝนบอกเลยนะที่บอกเห็นก้างตายอะไรก็ไม่เกี่ยวเลยนะ
อร่อยทุกอย่าง ไม่เคยเห็นกั้งตายแต่ว่าแค่
ตกลงกูเลยไม่ได้สาระอะไรเลยเนี่ย
ไม่ประเด็นคือกูไม่เข้าใจ logic
กูไม่เข้าใจอะไรเลยตอนเนี้ย
อะไรคือตรรกะ
คือกลัวเห็นกั้งมันน่าสงสารมันมีบางอย่างที่เราไม่กินสักอย่างหนึ่งในชีวิตก็คงจะดีมั้ง
แบบนี้
ดีดีไม่เป็นไรเมียกินเอง
อะไรอย่างเงี้ย
แม่เมียนะเมียกวนโอ๊ยขนาดนี้เดี๋ยวปัดผักตกน้ำเลยนี่นาแม่งั้นให้เมียนำเที่ยวบ้างก็ได้
หินตาหินยาย
แล้วก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าที่จุดนี้เนี่ยนะครับมีหินธรรมชาติหินตาหินยายแต่ก็มีประวัติเล่าถึงความเป็นมาด้วยเช่นกันนะครับ ย้อนกลับไปสมัยก่อนตาเครงแล้วก็ยายเรียมเนี่ยมีลูกชายชื่อนายคงนายคงบอกว่าไปขอสาวให้หน่อยสิพ่อแม่พ่อแม่ก็เลยล่องเรือกันมาครับจากปากพนังนครศรีธรรมราชขนทรัพย์สินเงินทองชวนญาติมิตรสหายขึ้นเรือมาด้วยกันนะครับหวังจะไปสู่ขอลูกสาวตามม่องลายที่ประจวบคีรีขันธ์ครับมาถึงบริเวณแหลมละไมเกิดพายุใหญ่ทำให้เรือนั้นล่มครับสินสอดทองมั่นญาติมิตรสหายจมน้ำกันหมดกลายเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยรายล้อมรอบๆเกาะสมุยครับแต่ปรากฏว่าตาเครงและยายเรียมนั้นรอดชีวิตครับแต่ด้วยความที่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเสียชีพไม่เสียสัตว์นะครับกลัวตาม่องรายคิดว่าตนเองไม่ไปสู่ขอไม่รักษาคำพูดตายายก็เลยอธิษฐานขอพรให้เกิดเป็นสัญลักษณ์ที่ตาม่องลายเห็นแล้วรู้ว่าตัวเองไม่ได้ผิดคำสัญญาจากนั้นก็กลั้นใจกระโดดน้ำตายที่หาดละไมนี่แหละครับ เฮ้อฟังแล้วก็เศร้านะครับ แต่ก็ได้เรียนรู้ครับว่าคำพูดและการกระทำนั้นสำคัญไม่ต่างกัน และจะดีขึ้นกว่านั้นครับ ถ้าหากว่าเราได้ทำและพูด ในครั้งที่เรายังมีโอกาส ดูแลคนที่เรารักเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะ ฝากกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้เจอกันบ่อยๆ